ยามเช้าค่ะ ดอกแก้วค่ะ ตกเบิดคืนค่ะพี่น้องเอ้ย ตกคักตกแน่ ตัดออกเด้พี่น้อง เพราะว่าแม่น้อยนั่นต่อเติมหลังคาตรงเนี้ยค่ะ นะ เติมหลังคาหน่อยนึง ก็เลยจำเป็นต้องตัดออกค่ะ ให้ให้พ่อลุงอันที่เพิ่นมาต่อเติมหลังคาให้ ตัดออกให้ค่ะ เบิ่งแม่น้อยไปเอาย้ายมาจากฝั่งนั้นค่ะพี่น้อง ก็ยังรกอยู่ เบิ่งฝั่งนั้นบ่ทันได้เพิ่นบ่ทันมาเฮ็ดอยู่เด้พี่น้อง เนี่ยฝั่งนี่ ฝั่งนี่แบ่งให้ร้านลาบเป็ดค่ะพี่น้องเนี่ย สงสัยมันสิเบิดฝนพู้นล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งแม่น้อยเปิดประตูอั่น <coughs> ฝั่งร้านไว้พู้นน่ะ เมื่อวานนี่เข้าไปปัดไปกวาด ฝนยังตกอยู่นะคะ ตื่นขึ้นมา มันตกแต่เมื่อคืนเนี่ยพี่น้อง เนี่ยฝั่งนี่ แม่น้อยอยู่ฝั่งนี่ค่ะ ฝั่งนี่แบ่งให้ร้านลาบเป็ดค่ะพี่น้องเนี่ย รอเพิ่นมาจัดการ อืม ฝนตก นั่นฝั่งนั่นไอ้ต้นต้นหมากสมอค่ะพี่น้องนี่เห็นบ่ หมากสมอที่แม่แม่น้อยไปถ่ายนะอีกต้นหนึ่งคือต้นเนี่ย ดกดกพี่น้องเอ้ย ไอ้ดเป็นดอกทุกทุกยอดทุกช่อเลย นี่แม่น้อยอยู่ฝั่งนี้ โอ้โคกพี่น้องเอ้ย นี่ก็แบ่งแบ่งแบ่งโซนนี่เป็นร้านลาบเป็ดค่ะ ฝั่งนั้นเป็นครัวนะคะพี่น้อง มื้อนี้ตื่นยามมื้อเช้ามาแล้ว โอ้ย คือตกดีแท้ฝนซั้นดอก เอ้าก็อยู่หม้องเก่านี่ล่ะค่ะพี่น้อง เออชะบาชะบานี่ถ้าถ้าเกิดบ่แดดนี่สิบ่ค่อยเห็นเลาบานเท่าใดนะคะพี่น้อง อะ ดอกไม้พอได้ชื่นใจเนาะพี่น้องเนาะ ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาเห็นดอกไม้บานนี่ก็มีความสุขตั่ว อันนี้มะลิ ที่แม่น้อยถ่ายเป็นดอกได้หลายอะค่ะ ถ้าแดดออกจักหน่อยก็จั่งสิได้ไอ้เคลียร์พื้นที่ต่อ ถ้ามันครึ้มแฮงแล้วมันก็เฮ็ดบ่ได้เด้พี่น้อง แต่ว่าคันมันฝนตกนี่ก็คิดพ้อว่าอยากปลูกต้นไม้เพิ่มเนาะ แต่มันหั้งหลายล่ะพี่น้องเอ้ย มันบ่มีหม่องล่ะ มันยังเหลือต้น อยู่เรือนเพาะชำแม่น้อยว่าน้องว่าให้ตัดออกแม่น้อยก็เสียดายเสียดาย ต้นอันนั้นนะพี่น้องต้นพะยูงเหลือหลายต้นอยู่เด้ เพราะว่ามันดึงบ่ขึ้นล่ะเห็นบ่น่ะ มันแต่ว่าฝนตกแบบนี้มันดึงขึ้นนะคะ เพราะว่ารากมันลงลึกแน่ล่ะ เนี่ย เหลืออยู่สิบกว่าต้นหรือซาวต้นอยู่ดอกนี่พี่น้องเนี่ย มาเอาเด้อพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้ๆแม่น้อยนี่ต้นพะยูงทั้งนั้นเลยนี่ ลงไปนี่ก็หกหก พุ่นน่ะนก